เช้าวันหนึ่งในสวนสาธารณะที่สดใสแสงแดดยามเช้าส่องผ่านต้นไม้สูงสร้างแสงเงาที่อ่อนโยนบนพื้นหญ้า นกร้องเพลงอย่างร่าเริงกลิ่นหอมของดอกไม้ที่บานเต็มสวนปกคลุมไปทั่ว โบบ้าหมีตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นที่ไม่รู้จบเพราะวันนี้เขาและเพื่อนๆใหม่ของเขาเบลล่ากระต่ายและเรหมาจิ้งจอกวางแผนที่จะไปเยี่ยมชมสวนสัตว์ในเมืองใหญ่
วันนี้เป็นวันพิเศษมาก ข้าไม่เคยไปสวนสัตว์มาก่อนเลย ข้าหวังว่าจะได้เห็นสัตว์ต่าง ๆ มากมาย
ข้ารู้ว่ามันจะต้องสนุกมากๆ สวนสัตว์นี้มีสัตว์หายากหลายชนิด และยังมีพื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆ ด้วยนะ
ใช่แล้ว และอย่าลืมว่ามีการแสดงของสัตว์ที่น่าสนใจให้ชมด้วย ข้าตื่นเต้นมาก
ทั้งสามจะออกเดินทางไปยังสวนสัตว์ด้วยรถเมล์เขาทั้งสามเลยไปยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์เพื่อเดินทางไปยังสวนสัตว์ในเมืองใหญ่นั้นคึกคักและเต็มไปด้วยผู้คนโบบ้าหมีมองเห็นตึกสูงและร้านค้าต่างๆในขณะที่เดินทางบนรถเมล์ที่ผ่านไปอย่างน่าตื่นเต้น เมื่อมาถึงสวนสัตว์เพื่อนๆก็เริ่มต้นการสำรวจจากส่วนของสัตว์ป่าที่มีทั้งสิงโตเสือและช้างใหญ่โบบ้าหมีรู้สึกทึ่งกับความงามและความใหญ่โตของสัตว์เหล่านี้
ดูสิ สิงโตตัวนี้ใหญ่ขนาดไหน มันดูแข็งแกร่งและสง่างามจริงๆ
ใช่ ข้าไม่เคยเห็นสิงโตตัวจริงมาก่อนเลย มันน่าทึ่งมาก
ข้ามั่นใจว่าสัตว์ที่เราจะเห็นต่อไปนี้จะน่าสนใจไม่แพ้กัน
ในช่วงบ่ายพวกเขาสามตัวต้องไปชมการแสดงของสัตว์ที่มีการฝึกฝนมาอย่างดี โบบ้าหมีรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นการแสดงของปลาโลมาและนกแก้วที่สามารถพูดได้ พื้นที่การแสดงตั้งอยู่ในบริเวณเปิดโล่งมีที่นั่งเรียงรายเป็นแถวๆ เสียงเพลงและเสียงพูดคุยของผู้ชมที่รอคอยอย่างตื่นเต้น แสงแดดอ่อนๆส่องลงมาทำให้บรรยากาศอบอุ่นและมีชีวิตชีวา กลิ่นหอมของป๊อปคอร์นและขนมที่ขายอยู่รอบๆ เมื่อเสียงประกาศเริ่มขึ้นผู้ชมทุกคนก็เริ่มปรบมือและเงียบเสียงลงเพื่อเตรียมตัวชมการแสดงปลาโลมาที่ฝึกฝนมาอย่างดีทำการแสดงกระโดดข้ามห่วงและเล่นบอลด้วยความคล่องแคล่ว เมื่อถึงเวลาของการแสดงปลาโลมาทุกคนในสวนสัตว์ต่างพากันมารวมตัวอยู่ที่บริเวณการแสดงเสียงปรบมือและเสียงเชียร์ดังขึ้นเป็นสัญญาณเริ่มการแสดงผู้ฝึกปลาส่งสัญญาณให้ปลาโลมาผู้ฉลาดออกมาจากน้ำเริ่มต้นโชว์ที่น่าตื่นเต้น เวทีการแสดงถูกจัดเป็นสนามใหญ่มีห่วงและลูกบอลที่เตรียมไว้สำหรับการแสดง เสียงเพลงและเสียงประกาศที่ดังขึ้นเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับผู้ชม แสงไฟสีสันส่องสว่างสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและน่าตื่นเต้น กลิ่นหอมของป๊อปคอร์นและขนมหวานลอยมาในอากาศ ปลามาเริ่มต้นด้วยการกระโดดสูงจากน้ำผ่านห่วงที่ผู้ฝึกเตรียมไว้ผู้ชมทุกคนต่างตื่นเต้นและปรบมือให้กับการกระโดดที่งดงามของปลาโลมาจากนั้นปลามาทำการเล่นบอลโดยใช้จมูกดันลูกบอลขึ้นสูงและหมุนไปมาในอากาศ
ว้าว ปลาโลมาเหล่านี้เก่งมาก ข้าไม่เคยเห็นปลาโลมาทำแบบนี้มาก่อนเลย
ฉันก็เช่นกันโบบ้า พวกมันฉลาดและน่ารักมากๆ
ใช่ ผมเคยได้ยินว่าพวกมันใช้เสียงร้องและสัญญาณมือในการสื่อสารกับผู้ฝึก
ปลาโลมาเล่นบอลด้วยความคล่องแคล่วโยนลูกบอลขึ้นสูงและรับกลับด้วยจมูกอย่างแม่นยำ จากนั้นพวกมันก็ทำการแสดงการเต้นรำในน้ำเคลื่อนไหวอย่างสง่างามตามจังหวะเพลง
ดูสิ ปลาโลมานั้นสามารถเล่นบอลและเต้นรำได้อย่างงดงาม ฉันรู้สึกทึ่งมาก
ใช่ พวกมันสามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งได้จริงๆ ฉันชอบการเต้นรำของพวกมันมาก
ผมเชื่อว่าพวกมันมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและการฝึกฝนที่ดีจากผู้ฝึก ผมดีใจที่เราได้มาเห็นการแสดงนี้
การแสดงสุดท้ายปลาโลมากระโดดข้ามห่วงไฟด้วยความกล้าหาญและมั่นใจผู้ชมต่างปรบมือและเชียร์อย่างสนุกสนาน
การแสดงนี้สุดยอดมาก ฉันรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขที่ได้มาเห็นสิ่งนี้
ใช่ ฉันก็เช่นกัน มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
การแสดงนี้ทำให้ข้าเห็นถึงความสามารถและความฉลาดของปลาโลมา ผมดีใจที่พวกเราได้มาที่นี่วันนี้
หลังจากการแสดงสิ้นสุดลงโบบ้าหมีเบลล่าและเรรู้สึกเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีการแสดงปลาโลมาได้สร้างความประทับใจและความสุขให้กับพวกเขาทุกคน หลังจากการแสดงของปลาโลมาเสร็จสิ้นผู้ชมก็ปรบมืออย่างกึกก้องจากนั้นก็เป็นการแสดงของนกแก้วนกแก้วหลากสีสันทำการพูดตามคำสั่งของผู้ฝึกและทำท่าทางต่างๆที่น่าประทับใจ เวทีการแสดงถูกจัดอย่างสวยงามมีขาตั้งและอุปกรณ์การแสดงต่างๆ เสียงเพลงและเสียงประกาศที่ดังขึ้นเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นให้กับผู้ชม แสงไฟสีสันส่องสว่างสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานและน่าตื่นเต้น ผู้ชมต่างตั้งใจชมการแสดงด้วยความตื่นเต้น นกแก้วหลากสีสันบินออกมาจากหลังเวทีและทำการพูดตามคำสั่งของผู้ฝึกผู้ฝึกสั่งให้นกแก้วพูดคำต่างๆและนกแก้วก็ทำได้อย่างน่าทึ่งจากนั้นนกแก้วทำท่าทางต่างๆเช่นการบินผ่านห่วงการหมุนรอบขาตั้งและการเต้นรำตามจังหวะเพลง นกแก้วหลากสีสันบินออกมาจากหลังเวทีและทำการพูดตามคำสั่งของผู้ฝึกผู้ฝึกสั่งให้นกแก้วพูดคำต่างๆและนกแก้วก็ทำได้อย่างน่าทึ่งจากนั้นนกแก้วทำท่าทางต่างๆเช่นการบินผ่านห่วงการหมุนรอบขาตั้งและการเต้นรำตามจังหวะเพลง
ดูสิ นกแก้วสามารถพูดตามคำพูดของผู้ฝึกได้จริงๆ
มันช่างฉลาดและน่าทึ่งมาก ฉันอยากมีนกแก้วแบบนี้ที่บ้านบ้างจังเลย
ผมได้ยินว่านกแก้วมีความสามารถในการจำและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นสัตว์ที่น่าทึ่งจริงๆ
นกแก้วบินผ่านห่วงที่ผู้ฝึกถือไว้อย่างแม่นยำและผู้ชมต่างปรบมือเสียงดังเพื่อชื่นชมความสามารถของนกแก้ว
ดูนั่นสิ นกแก้วบินผ่านห่วงได้อย่างสวยงาม ฉันรู้สึกทึ่งมาก
ใช่ พวกมันสามารถทำสิ่งที่น่าทึ่งได้จริงๆ ฉันชอบการแสดงนี้มาก
ผมเชื่อว่านกแก้วมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมและการฝึกฝนที่ดีจากผู้ฝึก ผมดีใจที่เราได้มาเห็นโชว์นี้
นกแก้วหมุนรอบขาตั้งอย่างคล่องแคล่วและเต้นรำตามจังหวะเพลงผู้ชมต่างปรบมือและส่งเสียงเชียร์อย่างสนุกสนาน หลังจากการแสดงสิ้นสุดลงโบบ้าหมีเบลล่าและเรรู้สึกเต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีการแสดงนกแก้วได้สร้างความประทับใจและความสุขให้กับพวกเขาทุกคน หลังจากการสำรวจและชมการแสดงเพื่อนๆได้พักผ่อนในพื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆที่มีทั้งชิงช้าและสไลเดอร์โบบ้าหมีและเบลล่าเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ฉันรู้สึกมีความสุขมากวันนี้ และดีใจที่ได้มาที่นี่กับพวกเจ้า
ใช่ ฉันก็เช่นกัน โบบ้า วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
พวกเราเป็นทีมที่ดี ผมหวังว่าเราจะได้ผจญภัยกันอีกในอนาคต
เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าโบบ้าหมีและเพื่อนๆก็กลับบ้านด้วยความทรงจำที่เต็มไปด้วยความสุขและการผจญภัยโบบ้าหมีรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้มากมายและพร้อมที่จะเผชิญกับการผจญภัยใหม่ๆในอนาคต ในตอนต่อไปโบบ้าหมีจะได้พบกับการผจญภัยใหม่ที่น่าตื่นเต้นในเมืองใหญ่และการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกภายนอกที่กว้างใหญ่การผจญภัยของเขายังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่าลืมมารอดูตอนต่อไปนะคะ